สวัสดีครับฟูวันนี้เราอยู่ใน map Codename Redux map กับ forsaken ที่เข้าเกมมาแล้วเราจะมีเงินเจ็ดแสนเลยนะครับ แล้วก็ skin ก็มีน้อยมากเลย ข้อเสียของมันก็คือ skin น้อย แถมบาง Survivor หรือ Killer มีไม่ครบเท่า map ต้นฉบับด้วยใครที่ชอบแบบนี้ก็คือแบบนี้ส่วนใหญ่คนเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็เลยชอบเล่น แต่คนต่อไปที่จะเป็นฆาตกรนี่น่าจะเก่งน่าดูเลยและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือเพลงนะครับ เพลงมันจะเปลี่ยนไป แค่นี้แหละ ผมเป็นเกสหนึ่งสองสามเจ็ดแล้วกัน แล้วก็สวายเอ้ย แล้วก็ killer ผมเป็น วัน เอ็กซ์ skin yourself เราไปรอบต่อไปกันเลยดีกว่า แบบนี้ถ้าค่าแต้มเท่ากัน จะเป็น killer สองคนนะครับ ซึ่งผมตายแน่เพราะมี วัน เอ็กซ์ ตั้งสองคน อือหือ mass infection มาตั้งแต่ไกล รีบวิ่งขึ้นตรงนี้เลยดีกว่า โอ้โดนไล่อีกแล้วโดนไล่ตั้งแต่ต้นเกมอีกแล้ว วิ่งคือวิ่งเลยครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ก็บล็อกเลย แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่งจังหวะนี้วิ่งเลยนะครับ
終わらせてやるよ。
นั่นไงมาแล้ว โอ้ทำยังไงดี โอ้โดนลุม ไม่ดีติดบั๊กอะไรครับเนี่ย ก็ต่อยเลย วิ่งครับจังหวะนี้วิ่งวิ่งวิ่งอ่ะอ่ะก็รู้ว่าอ่ะโดนตีสองคน จะรอดไหม จะรอดไหม จะรอดไหมเนี่ยอ๋ออ่าอ่าอือหัวหลุดเลยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเพลงจะเปลี่ยน และเขาก็ตีว่าวอีกแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ทับจะเอาอยู่หรือไม่ ทับจะเอาอยู่หรือไม่ ผมว่าไม่ละ โอ้ย จะวางกับดักเลยตอนนี้ เออ หัวหลุดไปเลย อู้แพ้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็สิบบาท อืมจะเอาสิบบาทไปทำไมเนี่ยว่ามีตั้งสี่แสน ถึงเวลาที่ผมจะได้เป็น killer กับเขาบ้าง อ้าว ไม่ใช่ ดูผิด ขอโทษครับ แล้วเมื่อกี้ผมเจอ medkit ด้วย ของดีจัด เฮ้ย ตรงนั้นมีระเบิดอยู่นี่นะเราวิ่งไปตรงนั้นกันดีกว่า โอ้โหเขาโยนทั้งสองอันถ้า killer เดินมาน่าจะระเบิดตุ้ม หน้าจอสะบัด ไปทิศทางไหนก็ไม่รู้แน่นอน เฮ้ย เขาขึ้นไปด้านบนได้ไงอ่ะ เดี๋ยวผมทำบ้างผมพยายามจะขึ้นไปอยู่ ขึ้นแล้วขึ้นขึ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อีกนิดเดียว อ่าอ้าวเปิดกด skill อึ๊บอึ๊บกดวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ขึ้นมาได้แล้ว killer ทำอะไรไม่ได้แน่นอน อ้าวอยู่ดีก็ระเบิด สงสัยมันหมดเวลาของมัน speedrun อีกแล้ว เออ โอเคผมทนไม่ไหวแล้วถึงเวลาที่ผมต้องเป็น killer แล้ว <laughs> ถึงเวลาออกล่า เริ่มมาถ้าเป็นวันนี้ให้สแกนเลยนะครับแล้วก็ใช้ mass infection ใส่เลยโดนแน่นอนโอ้โหโดนถึงสองคน แล้วก็วิ่งไปตีกันเลย เออต้องเรียก stamina หน่อยนะครับ อันนี้ก็โดนไปเลยแล้วก็ใช้อีกท่านึงอ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ได้แล้วเนี่ย กดอีกรอบนึงแล้วก็ปาไปอีกรอบ mass infection อ้าวกดผิดท่าไม่เป็นไร ต่อเลย โดนไหมโอ้ไม่โดน ไม่เป็นไร เอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ แล้วไม่ได้ก็ไปแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นู่นโอเค แล้วก็ปา mass infection เลยนะ ไม่ไม่เป็นไร โอ้ยนู่นปาเลยโดนไหมไม่โดนอย่างเช่นเคยอีกแล้ว โดนไหมไม่โดนอีกแล้วนะคะผมดวงไม่ดีเลย เลย เอ๊ะอ้าวอ้าวโดนเฉยเลย เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ โดน This is mass infection เป็นไงผมพากดีไหม นี่แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย